อ่ะตอนนี้เราจะให้ดูตัวเมมปลอมนะครับ อันนี้ลูกค้าเอามา SanDisk นะครับ SanDisk X รุ่นที่เป็น Extreme Pro นะ Extreme Pro สีของ Memory จะเป็นสีแดงกับดำ แดงดำนะ และตอนนี้ SanDisk เขารู้ว่าเริ่มมีการปลอมแพ็กเกจของเขานะครับ เขาก็จะเปลี่ยนแพ็กเกจใหม่แล้วนะครับ ของแท้จะเป็นหน้าตาแบบนี้ นี่ ของแท้จะเป็นตัวนี้ ตัวขวามือของผมนี้นะ ของแท้จะเป็นสีแดงกับดำนะครับ Extreme Pro นะครับ ถ้าเป็นรุ่น Pro จะเป็นแดงดำ แต่ถ้าเป็น Extreme ธรรมดาจะเป็นแดงทอง อันนี้ผิดปกติตรงข้างบนเขียน Pro แต่ตัวนี้เป็นแดงทองนะครับ เห็นไหมทุกอย่างของปลอมกับของแท้มันต่างกัน จุดสังเกตที่เห็นได้ชัดคือสีแบบที่บอกนะ ตัว Extreme Pro จะเป็นแดงดำ และอีกอย่างหนึ่งคือ SanDisk ในไทยทั้งหมดนะครับ มาจาก Synnex นะครับ ดังนั้นต้องมีสติกเกอร์ warranty ของ Synnex ที่สแกนแล้วสามารถรู้ว่า Memory ตัวนี้ประกันกี่ปีนะครับ เคลมยังไง ตัวนี้ของ Synnex และด้านหลังจะมีฉลากภาษาไทยนะครับ บอกเลยว่าใช้งานยังไงนะครับ แล้วก็ partner ที่ร่วมก็จะมีใครบ้างนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้สั่งจาก Synnex โดยตรง ผ่าน Advice ก็จะมีสติกเกอร์ของ Advice สติกเกอร์ของ เจ ไอ บี อะไรก็แล้วแต่นะครับ อันนี้เป็น Memory ของแท้เห็นไหมครับ ของปลอม มันแตกต่างกันนะครับเขาพยายามทำให้มันคล้ายๆกันเหมือนๆกันลูกค้าจะได้หลงกลนะครับ แต่ว่าของจริงอ่ะ คนใช้งานจริงๆก็จะรู้นะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูตัว Extreme ธรรมดาว่าหน้าตาเป็นยังไง เมื่อเราเข้ามาในร้านนะครับ ก็จะมาเจอตัว Memory ของแท้ตัว Extreme ธรรมดานะครับ เป็นสีแดงทองแบบนี้ อันนี้เป็นแพ็กเกจใหม่นะครับ ซึ่งจะเป็นสีออกโทนดำล้วนนะครับ แล้วก็เป็นรูปมือถือ แต่แพ็กเกจเก่านี่ตัวนี้เป็นแพ็กเกจเก่านะครับ เหมือนกับตัวปลอมเลย แต่ว่าอย่าลืมนะว่าตัว Extreme ธรรมดาเป็นสีแดงทองนะครับ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ เป็นกลุ่ม High นะครับ กลุ่มนี้เรียกว่า High Endurance นะครับ ก็เหมาะสำหรับการเขียนซ้ำๆทับๆนะครับ เราก็เลือกเมมที่ถูกใจได้เลย และเดี๋ยวท้ายคลิปผมยังแนะนำเมมตัวใหม่อีกชุดหนึ่ง ตัวนี้เรียกว่า SanDisk Creator Series นะครับ เหมาะสำหรับการใช้งานหนักๆ ถ่ายโอนข้อมูลความเร็วสูง อันนี้แม่งปลอมอย่าไปซื้อ